สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำกับข้าวกินกันเนาะวันนี้ยายมินก็จะ ผัดหน่อไม้ไอ้ฝรั่งใส่กุ้งทุกคน กุ้งอยู่นี่บ่มีกุ้งสดแล้วก็ใส่กุ้งเป็นถุงแบบนี้แล้วทุกคนนี่ กุ้งเป็นถุง กับหน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวเราจะมาผัดกิน ก่อนที่ไปผัดกันนะวันนี้ยายมินก็ จะเปลี่ยนกระถางดอกไม้ก่อนทุกคน ไอ เขาเรียกอะไรหอกเทวดาลิ้นมังกรหรือทุกคนที่เป็นต้นว่านน่ะ ที่มันกระถางใหญ่ๆเนาะ จิมาเปลี่ยนแล้วก็จิเปลี่ยนใบโหระพาน้ำต้นโหระพาเนาะซื้อดินมาแล้วก็จิเอามาเปลี่ยนกัน ก่อนที่มาทำกับข้าวกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระถางดอกไม้กันเนาะทุกคน นี่ทุกคนดอกไม้แล้วมันต้นใหญ่เนาะทุกคนนี่ เราจะเปลี่ยนกระถางใหม่ ที่ยายมินเอามาเปลี่ยนใหม่นี่ทุกคนกระถางมันยาวๆอย่างเงี้ย อันนี้เอาไว้ตรงหน้าต่างมันจู้หน้าต่างแล้วทุกคนจะเปลี่ยนกระถางใหม่เนาะกระถางมันจะเป็นแบบนี้นี่ เหม็นขิวยางกระถางนี่กระถางดอกไม้นี่ทำจากยางรถเหม็นขิวยาง กระถางทุกคนมันจะเป็นทรงนี่นี่ มันจะเป็นแหลมๆขึ้นเนาะ แล้วที่นี่เราต้องเอาอะไรมาถ่วงให้มันหนัก เพราะว่าดอกไม้มันพุ่มใหญ่ แล้วเราก็เนี่ยยายมินก็ซื้อทรายมาใส่ข้างล่างให้มันหนักเนาะกระถาง นี่เราก็จะเททรายลงไปก่อนเนาะทุกคน ให้ลุงโทมัสเทให้อ่ะลุงโทมัสเทนายมาแล้ว มันมืดจิมองบ่ค่อยเห็นนะว่าเออ อะไรมาเด้อ
Ja.
นะ ใส่ครึ่งนึงทุกคน นี่ เราทำอยู่ในบ้านทุกคนออกไปข้างนอกบ่ได้อากาศมันหนาวค่ะ ก็เลยทำอยู่ในบ้านเนาะ เสร็จแล้วเราก็ซื้อดินมาใส่ทุกคนดินสำหรับดอกไม้เนาะนี่ นี่ดินนี่สำหรับดอกไม้ทุกคนนี่ ข้างล่างเป็นทรายทุกคนเพื่อให้มันจะได้บ่ล่มเนาะ ที่นี่ก็จะเอาต้นดอกไม้ลงทุกคน มันสูงคักโพดหุ่น นะทุกคน
Das kann ich jetzt nicht allein. Muss
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดึงกระถางออกใส่กันเนาะ
Wir passen bei London. Okay.
ดึงออกไวบ่ ทำไมมันกี่ออกได้เนี่ย
Oder mal irgendwas zum Reinmachen da.
ทุบกระถางแตกได้เลย
Oder kaputt machen. Oder kaputt machen den Topf da.
มันแน่นมันงามหลายทุกคนมันต้องทุบกระถางออก
Oder Messer, langes Messer. Dünnes.
Hast du da?
Nicht, nein, das geht nicht. Willst du es kaputt hauen oder willst du erst probieren mit dem Messer außenrum so fahren?
นายกระปุดเท้าเอ็น
Ja, gut.
ทุบกระถางเลยทุกคนเอามีดทุบ
Ähm,
นี่ บอกงานเอาออกมาได้ทุกคนไอ้มัน ใหญ่คักโคตร ว้าย นี่ กระถางทุบออก ดึงออกมาได้เลยมันแน่น <laughs> อ่ะ นี่แล้วก็ปลูกต้นไม้ลง
Entweder heben oder Erde rein. Was willst du? Was machst du?
ตุ้มมักแอดได้ไร ไอ้ลุงทุ่มมัดใส่ดินยายมินก็จิจับไว้ให้ ได้เรื่องบ่เนาะฝรั่งอาจับไว้ฝรั่ง เดี๋ยว อ่ะ จับไว้ ไม่มีฝีมือเลยคุณสาเลย นี่ใครที่เก่งกว่ากันเดี๋ยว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  นี่ทำลงแบบนี้ เห็นบ่เห็นบ่ นี่ เอาทางนี้อีกแบบนี้
Das war nicht gemacht haben.
Bisschen fest, aber nicht zu fest. Bisschen festdrücken, aber nur ein bisschen festdrücken.
โอเค แล้ว นี่ทุกคน
Da ist auch noch Erde gemacht.
แล้ว นี่ดอกไม้
Schaufel.
ปลูกได้แล้วทุกคนนี่
Wo ist die Schaufel, die kleine?
ก็ใหญ่ค่ะโคตรนอนนุ่น
Frag mich jetzt nicht, aber was denn? Von mir?
Geiler.
ของเราก็จะมีใบโหระพาทุกคนนี่เราก็จะมาปลูกใบโหระพาที่ซื้อมาจากร้านเยอรมันเขามีขายเนาะนี่ อันนี้ใบโหระพาบ้านเองเลยนี่ซื้อมาตาม ห้างเยอรมันเนาะ
Ich lasse mir, das
เดี๋ยวเราจะมาแยกกระถาง กิ๊บแบ่งออกแบบนี้เลย เอ้าลุงโทมัสก็รดน้ำต้นดอกไม้ไปแล้วทุกคน นี่แบ่งออกแบบนี้เนาะนี่ ปลูกไว้กิน
Fahr mal durch nochmal.
ยังก็กินบ่ยังก็ตายเนาะทุกคน <laughs> ซื้อมาแล้วมันกินบ่ทันทุกคน ก็ต้องเอามาแบ่งปลูกเนาะเผื่อได้กินเนาะ นี่เราก็จะแบ่งปลูกอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินใส่อีก
Ich komm, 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 ich komm.
สามต้นก็พอ สามกอ ถ้ามันใหญ่มานี่ก็กินบ่ไหวดอกทุกคนเลย
Timon, du. Digga, lass
อันนี้ก็จะเป็นต้นสะระแหน่ทุกคน
einfach Höhe gehen.
ที่ซื้อมาจากร้านไทยเนาะยายมินก็เอาก้านมันนะกินแล้วๆเนาะเอาไปแช่น้ำไว้แล้วมันขึ้นรากยายมินก็เลยเอามาลงกระถางไว้ทุกคน เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนี่ตอนนี้ก็ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวกี้เอาดินลงอีกทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาดินลงอีก สะระแหน่กำลังงามเลยทุกคน นี่เราเอาดินลงอีก
Sorry, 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 sorry. Sorry, Rapper. Sorry, Rapper.
รับรองได้กินแท้
Jetzt die scheiß Bremse lässt.
นี่ทุกคนสะระแหน่ นั่นกะ โหระพา โหระพาที่เราปลูกนะ ค่อยดูมันจะงามหมดทุกคนแต่รู้แล้วว่าสะระแหน่มันได้กินแท้ๆแล้วสะระแหน่เพราะว่าเราปลูกแล้วมันขึ้นแล้ว
Insecure.
แต่โหระพานี่ เดี๋ยวต้องมาอัปเดตที่หลังอีก นี่ต้นไม้ที่เราปลูกทุกคนเนี่ย
Ach so, die da muss man. Sheesh.
บ้าน นี่
Oh, der.
มันยาวคักโพดเนาะ กระถางน้อยๆมันสูบบ่ไหวต้องซื้อกระถางมาให้ใหม่นี่
Hä? Ah, der wieder reingeschissen. Ja, Tiger. Danke, danke, ich bin gleich. Ja, wieder Tiger. Ja. Ja, ja. Bitte, bitte, bitte. Spiel!
Ja, ich weiß schon, ja.
<laughs> ไปกินข้าวนำกันทุกคน
Und Benedikt? Oh, let's go. Ich geh B. Go B. Oder dann fang mal an zu spielen, wenn du 1, 2 Samira gehst.
เขาท่าผัดกุ้งใส่หน่อไม้ฝรั่งทุกคนแซ่บ
Digga, ich hab 2v1. Digga, ich hab 2v1 gegen dich gewonnen. Und ein Steal von dir und ein Bot. Digga, und ein Bot, Alter. Hast du das gewonnen?
อืม อืม
Gut.
Gut, oder?
Ja.
Alter, ballert gar keinen Bock. Ich will ein bisschen mehr Solo spielen, weil ich hab Bock eher so Schauen, was mir noch fehlt. Ich hab eigentlich voll Bock, dass ich mit Hardcore Generell so Fragen schon interessiert. Aber der ABC
ดีอย่างหนึ่งทุกคนเนี่ย ลุงโทมัสกินไอ้กระเทียมได้ เอาข้าวอีกไหม Bisschen noch Reis ไหน
Nein, nein.
Mit Lenz.
เอาให้หมดเลย
Fragte bitte nicht wieder nachfragen.
Lang, lang.
Zusammen helfen แซ่บทุกคน หมดจานเลย เมนูนี่ต้องจัดอีกรอบ <laughs> ช่วงนี้ไอ้เขาเรียกอะไรก็ล่ะ ไอ้ หน่อไม้ฝรั่งกำลังถูกทุกคน เกลี้ยงตับ เปิดจาน โอเค คลิปนี้ก็ลาแค่นี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย
Bye bye, Kaputt.
<laughs>
Was machst du mit Kartoffeln?